เงินด่วน 10,000 บาท เอาแบบไม่คิดดอกเบี้ยแบบ 100% ถือว่าเป็นแบงค์ที่ใจป้ำมากๆ อยากจะช่วยเหลือทุกคนนะ ดอกเบี้ย 0% เนี่ยมีอยู่จริง และตอนนี้ก็ทำได้จริงด้วยเป็นสินเชื่อเงินด่วน ซึ่งเขาจะให้ยืมเงินแบบฉุกเฉิน โดยที่คุณไม่ต้องใช้หลักประกันแล้วก็ไม่ต้องใช้คนค้ำด้วย แล้วเงื่อนไขเป็นอย่างไร ในสินเชื่อตัวนี้เนี่ยใครสามารถจะกู้ได้บ้าง วันนี้มาทำความเข้าใจกันซะก่อน นึกถึงเงินนะครับ นึกถึงtanoilanyai channel นะครับ จะเป็นการปล่อยสินเชื่อเงินด่วนนะตามมาตรการเร่งด่วน โดยธนาคารรัฐเนี่ยรับมอบหน้าที่จากนโยบายของรัฐบาลทั้งพักหนี้ลดดอกเบี้ยแล้วก็ให้สินเชื่อตัวนี้ด้วย ผู้รับมอบเนี่ยยังคงเป็นธนาคารออมสินเจ้าเก่านะธนาคารเพื่อสังคมนั่นเอง ซึ่งออมสินก็ได้ออกชุดมาตรการช่วยเหลือเร่งด่วนกับผู้ประสบภัยน้ำท่วมทั่วประเทศ ให้มีการพักเงินต้นก็ดี ลดดอกเบี้ยครึ่งหนึ่งใน 3 เดือนก็ดี หรือว่าจะกู้ฉุกเฉิน 0% มากู้ซ่อมบ้านได้ 100% ของราคาประเมินก็ได้ จากสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันในหลายพื้นที่ปัจจุบันทั่วประเทศเนี่ยก็ได้สร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินและชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนอย่างมาก ฉะนั้นผู้ประสบภัยที่มีความจำเป็นต้องใช้เงินฉุกเฉินขึ้นมา ก็สามารถจะยื่นขอสินเชื่อได้ 2 ประเภทดังนี้ สินเชื่อประเภทที่ 1 เป็นสินเชื่อฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ โดยจะให้เงินเนี่ยเอาไปเป็นค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตประจำวันหรือไม่ก็ใช้เพื่อฟื้นฟูในอาชีพ ไม่ต้องมีหลักประกัน ไม่ต้องมีคนค้ำและให้กู้สูงสุดเนี่ยคนหนึ่งไม่เกิน 10,000 บาท คิดดอกเบี้ยก็คงที่ 0% นาน 3 เดือนอีกด้วย โดยทุกคนเนี่ยสามารถจะติดต่อขอสินเชื่อได้แล้ว ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาที่อยู่ใกล้บ้าน ภายใน 30 วันนับตั้งแต่ที่คุณประสบภัยพิบัตินั้น และสินเชื่อประเภทที่ 2 คือสินเชื่อเคหะผู้ประสบภัย ก็สำหรับประชาชนนะที่อยู่อาศัยหรือว่าบ้านเรือนของตัวเองนั้น ได้รับความเสียหายจากภาวะน้ำท่วม ซึ่งก็มีความจำเป็นนั่นแหละที่จะต้องต่อเติมหรือว่าซ่อมแซมในส่วนที่มันเสียหาย ในส่วนนี้ก็จะให้กู้ได้นะแบบ 100% ของราคาประเมินเลย ด้วยอัตราดอกเบี้ยลดพิเศษมากๆ เฉลี่ยแล้วเนี่ย3 ปีแรกจะอยู่ที่ 3.23% ต่อปีแค่นี้เอง ก็สามารถจะติดต่อธนาคารออมสินที่อยู่ใกล้บ้าน ไปขอสินเชื่อในเขตพื้นที่กันได้เลยด้วย ให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
นึกถึงเงินนะครับ นึกถึงtanoilanyai channel นะครับ